สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้เราเดินเล่นยามเรียน
เรามายืนอยู่เห็นยัง อ่ะสวัสดีแม่ต้อยก่อนเลยสวัสดีแม่ต้อยก่อน สวัสดีแม่ต้อยก่อนนะนะสวัสดีแม่ต้อยก่อนสวัสดีจ้าอี ไปไหนเฮ้ยคือเงื่อนไผ่นี่ บ้านไผ่นี่ บ้านไผ่นี่ลุยป่าลุยป่าเขาไปดิ ไปหาซุปตาหน่อยซุปตาหน่อย ไปหาพี่พี่ศิลปะ สาวชิมไหน เจ้าของช่องไปไหนเจ้าของอุ้ย ไม่เห็นอย่างเงินฟรีดึงเอาดึงเอาเลยวะ เลย ไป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 จกหาบางทีเลย ให้พี่บอกวิชานะ ให้พี่บอกวิชานะไป ไม่ขึ้นไม่พี่ได้ไหม
หืม
ไม่ขึ้นเลย
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้ไปเฮ็ดบุญมา
ทำบุญ ไปไปกินกับพี่วะมาอยู่กับเบาคอยอะไร
เออเนาะ มาล่วงแต่ในยาม
ไปหากินกับพี่น่ะนะไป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 ขอพี่กินนะไปพี่
สิย่างจะได้ฮอด
อัน
เฮือนนี่ล่วง
เจ้าเจ้าเจ้าเบิ้งนี่ขยับมาพี่ใกล้ๆแล้วลื่นลง
ย่างได้สิฮอดเฮือนล่วงแต่ในยาม
ฮะ สีสีคือก็ละสีกำลังซุกกำลังยางออกมา ฮะ สีคือก็ละสี หาพี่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 
คนละสีเหรอ
จะให้พี่บอกวิชาไหมวิชาวาดรูปน่ะ จะมาเรียนวิชาวาดรูปกับพี่กัน
<laughs>
วิชาวิชาคนเก่งด้วย
เอารุ่นสิเก่งแท้
อือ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 เอ๊บนี่ได้วิชากับพี่อรไทยแท้ๆมาบ้านพี่อรไทยล่ะ มาวะเอามาป้อนแก้วตาน้ำวะ เก็บมาวะ
อ้าว
อุ้ย มันเหี่ยวอ่ะไอพี่เก็บเลย มาน่ะเตือยเอาตะกร้ามา
<laughs> เอาคือหันตูดอ่ะ
อันนั้นแล้วผมเก็บเอง นะ น้องมากินได้บ้าน
เอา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 
ผมไม่ไหวกิน
บ่เหลือเด้อพ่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 อเข่งกล้วยได้พ่อ
ไอ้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 
นั่น อ่านไผสิจ่ายล่ะ
โอ้ยโอ้ยแม่ต้อยเอฟให้ลูกเลยเอฟให้ลูกเลยเจ้าโอ้ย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 
ตกตกบ่บ่บ่ออกบ่ออก
หน้าที่กล้องหน้าที่กล้องหน้า
อ้าว เอฟ ซี น้องอรไทยอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วเด้อค่ะแม่ค่ะบัดนี้ เด้อบัดนี้
อ้าว เอฟ ซี อรไทยอยู่ไหนเอฟกล้วยให้แก้วตาในเมืองนี่
แม่แม่ขามาแล้วเด้อน้องแก้วตาบุกแล้วเด้อค่ะแม่
<laughs>
จะตามบุกแล้ว
แม่ขาคือเงียบเหงาเถอะเนาะแม่แม่ขานี่
นี่นี่เห็นเห็นตลาดแม่อรไทยเหรอ
เนี่ย
แม่แม่พี่รอไทยคือเงียบเถอะเนาะค่ะแม่แม่ขามาแล้วเด้อน้องแก้วตามาหาพี่อรไทย
ทีวีเอาด้วย
แม่ต้อยเจ้ามาบ่ต้องเบิ่งตาลูกสร้างเจ้าเบิ่งตาตาลูกสร้างลูกสาวเจ้าเบิ่ง
แล้วเด้อค่ะ
จงไปหาแต่กล้วยล่ะ
มาพี่มาพี่
จ้องเบิ่งมันจ้องเลย
จงไปหาแต่กล้วยละบาทที่นี่
มาเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ
พ่อพ่อมาอยู่ไหน
มาเด้อค่ะไปเฮียนเอฟกล้วยให้น้องแก้วตามาเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ
พยากอยู่
บ่กินหญ้าเห็นแล้ว
เอ้ยเอ็ดกล้วยแล้ว
เก็บเก็บก่อนให้เล่นกับพี่ก่อนจะพักหนึ่ง
เห็นยังไงเนาะบัดเดียวนี้
บ่กินเด้อบ่กินเด้อหญ้าบาทที่นี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ป้าป้าป้าเอาบายูกับบายูบายูกับบายูมาเนี่ยมาเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันคือพี่นกเด้
เอา
มานะคะมานะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้น้องแก้วตานะคะมาบุกบ้านพี่รไทยนะคะ
มาบุกมาบุก สาวสาวคนขาวได้นี่สาวขาว
ดันไปได้นั่นดันไปกินได้นั่น
เอาสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า
จ้าสวยๆเร็ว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 โอ้ยแม่แม่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอโทษพี่อรไทยมากๆที่มาพังร้านกล้วยพี่อรไทยแล้วสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าจ้า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร แค่น้องแก้วตาแวะมาเล่นกับพี่อรไทยก็ดีใจแล้วนะคะอ่า
เนี่ย นั่นเด็กก้อนเลย
มาแล้วมาแล้ว เอ้ยมาเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ
น้องแก้วตาจะได้กินบ่น้อย
ไอซีเอฟกล้วยให้น้องแก้วตานี่มาเด้อคือเงียบเถอะเนาะ เอฟ ซี แม่อันน้องรถไทยนี่
นี่นี่
<laughs>
ไม่หลายมัน
โอ้ยมาเงียบเถอะเนาะค่ะนี่
เมื่อวานเมื่อวานก็กินเฮือนอุ้มบุญ
เมื่อวานเมื่อวานก็เล่นกับพี่
แม่นบ่
คือขี่รู้แต่
เดี๋ยว
นะลูก
บอกก็คิดดูแต่ว่าย่านนะป้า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 
ปล่อยน้องขี่ก่อนลุง
ไอ้น้องจีก็นั่น
ย่านจะมีใจกินแน่
ปล่อยก่อน โอ้ยคนขี่บ่สุดเนาะ
ไปแล้วนะคะน้องแก้วตาของเราไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ใช้ๆมาหาตา
แม่ต้อยเก็บ
ที่แกงปู
บ้านหน้าเขาสะอาดได้
เอ้าลวงกินแต่ในนี่หมดบ่ฮอดเฮือนดอกบัดที่นี่
เลยบ่เล่นกับพี่เลย
เล่นหยังสิดันไปใส่แต่กล้วยวะเนาะ
บ่คนกัน
ที่ได้ใส่ใส่แต่ตลาดพี่วะ ปะขอบคุณหลายนะเต้ยนะเต้ยขอบคุณหลายๆครับ
เก็บขี้ให้อีก
เพิ่นบ่ ซื้อให้น้องกินเลย
เดี๋ยวมือนามากินน้ำมือนี้มาเปิดมามันซื้อ เดี๋ยวมือนาน้องมากินน้ำ ไป
<laughs> ที่หอดเฮือนบ่ถุงกล้วย
โอ้ถุงกล้วยแม่เอ้ย เจ้าต้องไปเอากล้วยแล้ว
<laughs> ถุงกล้วยบ่หอดเฮือนได้พอ
นั่นเจ้าเบิ้งว่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แต่กี้จกน้อยๆเดี๋ยวนี้จกจนหอดกล้วยไปแล้ว เอาเนี่ยเอา เอาเนี่ย จกเอา
เอาสิห้องเฮ็ดหยัง
เอาเนี่ยเอาจกเอา จกเอา
ก็พ่อให้จกกินอยู่สิห้องเฮ็ดหยัง
ไป ตะกี้ตะกี้นี่พ่อต้องคุมตู้เจ้ได้เดี๋ยวนี้พ่อแบบ ร่างกายพอแบบปล่อยได้ปลดปล่อยได้ เห็นบ่ลูกสาวจุ้งแต่โซก็ง่ายแล้ว พอแต่พอแต่พี่แม็กว่า
ง่ายอยู่คันได้ไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ
พอแต่พี่แม็กว่าเราขยันฝึกก็ขยันมันก็เก่งไปเองพ่อผมว่าไม่แม่นว่าพ่อบอกเขาได้เขาได้บอกพ่อ พ่อเราต้องขยันฝึกหนู
คันได้ไปสิเฮ็ดจั่งใดพอแล่นบ่ทันได้เจ้า
ไปกับปล่อยให้เล่นเนาะเขาก็ไปดัดเอาอยู่เฮียน
เอ้ แต่ว่าบ่บ่บ่ไปดอกผิดหม้อง
คือเอาข้างคอเลย
ไปทางไหนบัดทีนี้
จะไปทางไหนดี อู้เก็บขยะไปทีม มาเนี่ย มาเก็บมานี่ ไปไปนี่ ว่าจะเขาไปพุ่นกับเสียงเพลงดัง ไปหาน้องมิ่งดีกว่าไปขอบคุณเขา มานี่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  มันอยู่วันไหน
วันอังคาร
ไปไง เออบุกแล้วอันนี้บุกแล้ว บุกแล้วไปพามาเบิ่งอ่างอ่างงามอ่างใหญ่มา ลุยเลยลุยเลยเพิ่นเพิ่นแกว่งพิน
โอ้
ฮะ บอกสิจะเพิ่นพินเพิ่นเนี่ยเพิ่นหาวแห้ง
ยาง ยางก็ไวไว
มานี่มานี่เอาเลยเอาเลย
บ่หานบ่หาน
ผู้สาวมาลักอาบน้ำผู้เบ้าดัน
มิ่ง มิ่งแนมละเด้อมิ่งแนมละ
ถอยแก้วถอยมาเนี่ย ถอยมาถอยแก้วตะเลิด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  ว่าอาบน้ำดับอุ้ย อาบน้ำได้เชิญเชิญเลยสิ เอาหน้าเนี่ย
<laughs> บ่ได้ใส่น้ำ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนมา
<laughs> บ่ได้ใส่น้ำ
นอนลงนอนลงนอนลง
มาเล่นอ่าง มาเล่นอ่างมิ่งเมิดอู้ปาดอ่างใหญ่แท้
น้ำได้น้ำหลายใบ
ฮะ
เอาลง
ฮะ
ได้น้ำหลาย
น่ะ เอ้านึกว่าน้ำปะไอ้นั่นสาย โอ้ยพ่อมันไหลมาพี่
ผมเป็นยัง น้ำน้ำเพิ่นคือบอกคุณ
น้ำฝน คุณจะได้กับน้ำฝนว่าพ่อไหลมาพี่
อุ้ยเจ้าขยับไปทางพุ่นใส่ตรงนี้แน่ๆนะขยับไปทางน้ำมุมใส่
ดึงหญ้าแล้วออกนี่
เออ
อ้าวระบาดดีโอ้ยไปไปไปเปียกคอยเมด <laughs> เล่นแห้งได้เจ้าบัดที่นี่
เล่นบัวที่บ้านแล้ว
อืม เล่นบกลับแล้วเด้อบัดที่นี่ มันสนุกกว่าบ้านเรานะแม่
น้ำไหลได้เป็นไง
<laughs> พุ่นเบิ่งมิ่งแน่มามิ่งบอกว่าไผเล่นอ่างแก้วโอ้ไผเล่นอ่างมิ่นมิ่ง
ไปมาเอาไปมาเล่นน้ำมิ่งมา
มิ่ง มิ่งมาเล่นน้ำกับน้องแก้วเร็วกับพี่แก้วเร็ว ปาด
ปันจระเข้เล่นน้ำมาเลย
ปาด ก็เล่นได้แห้งแท้ อุ้ย
วันไงจะวันไงจะปล่อยน้ำต้นน้ำน้ำตัวไหนมาใส่นี่ น้ำลิ้นตัวนี้บ่
อุ้ยหมดหมดหมด
น้ำทั้งดิน
น้ำห้องลิ้นตัวนี้
น้ำตัวตรงนี้ แต่ว่ามันก็ตกเต็มแต่มือแรกแล้วล่ะ
ได้จานนี้ยังเก็บเต็มยัง เต็มแล้วก็ปิดไป
สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณขอบคุณพ่อมิ่งด้วยที่ให้แบ่งยาให้น้อง
ขอบคุณบ้านน้องมิ่งด้วยที่
แบ่งยาให้น้องแก้วตากิน
ใช่
แล้วก็แบ่งน้ำแบ่งบ่อให้น้องแก้วตาเล่นด้วย
มีไลค์ใช่ไหม
เออแมนคือว่าอะไรพ่อใหญ่
กดไลค์ปิด กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
มัน มัน มันก็ได้ประโยชน์เนาะพ่อใหญ่เนาะ